ทุกคนอย่างที่รู้กันว่านี่ก็คือโลโก้ของ Boeing เออทุกคนควรจะพูดว่าเออใช่นี่ก็คือโลโก้ของ Boeing แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับ คือให้ดูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ตรงส่วนนั้นไม่ใช่ของ Boeing แต่เป็นของบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทศัตรูของ Boeing ที่เคยเป็นมาก่อนก็คือแมคโดนัลด์ดักลาสให้คุณดูนี่ก่อนนะครับ ดูสิ่งที่ 73 Boeing 737 กับ Boeing A320 ยืนอยู่ ที่กระโดดอยู่น่ะ นั่นแหละครับ ให้ดูดีๆ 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 มันอันนั้นก็คือโลโก้ของ Boeing แล้วนั่นก็คือโลโก้ของแมคโดนัลด์ส่วนนี้ก็คือโลโก้ของแมคโดนัลด์ดักลาสอย่าไปสนใจ B52 ครับ แต่โลโก้นี้เนี่ยคุณอาจจะคิดว่า Boeing ใช้ก่อน แต่ไม่ใช่ครับแมคโดนัลด์ดักลาสใช้ก่อนตอนช่วงยุค 50 ตอนยุค 60 จน Boeing เข้าซื้อกิจการ นี่ก็คือรูปของ Boeing เมื่อก่อน เราจะตัดแค่นี้ Boeing ใช้ตอนช่วงปี 40 แล้วก็เข้าซื้อ McDonnell Douglas ไปเลย ก็เลยเพิ่มภาพนี้ ภาพที่เราเห็นยันทุกวันนี้นะครับ แล้วเกร็ดความรู้ก็คือ Boeing 717 กับ C-17 และ F-18 ไม่เครื่องบินทั้ง 3 ลำนี้เป็นของบริษัท McDonnell Douglas ซึ่ง Boeing เอามาแปลงชื่อ ตั้งแต่แล้วก็มีเครื่องบินอีกลำหนึ่งอย่าง 11 รวมถึง DC-10 และ MD-10 MD-10 เป็นเครื่องบินแบบดัดแปลง <coughs> มาจากบริษัท Boeing ความคุณที่ดูวิดีโอของเราฝากติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย